รื่องของการมีพยานปากสำคัญคือคุณสกายซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคุณสกายแกก็ให้ปากคำกับตำรวจต่อเลยนะคุณวิเชษฐ์แล้วก็น่าคิดว่านะคะในลักษณะที่คุณสกายบอกว่านะคะตำรวจเนี่ยเป็นคนแจ้งถึง
อืม ครับ
เหตุการณ์นี้บอกว่าเมื่อเจอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็บอกว่าไงก็
อืม อืม
ต้องไปโรงพัก2 วันไม่งั้นก็ต้องเสียค่าปรับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของเงิน
ครับ อืม
27,000 นะแต่เป็น 27,000 ที่ตั้งท้องทั้งต้องบังกล้องด้วย
ครับ
ต้องจ่ายกันนะในตรงนั้นด้วยเนี่ยสภาพพื้นที่เป็นยังไงคุณเชษฐ์ดิฉันจะบอกเลย
อืมอืม
เมื่อวานเนี่ยดิฉันไปเดินห้างแถวๆที่ทำงาน
เออ
ก็เส้นนั่นแหละใกล้ๆกับขากลับต้องผ่านเส้นรัชดา
ครับ
ตรงที่มีสถานทูตจีนดิฉันก็เลยบอกดิฉันต้อง
อืม
สังเกตสภาพพื้นที่หน่อยเพราะว่าปกติจะขับ
อืม
กลับบ้านด้วยทางอีกทางหนึ่งปรากฏถนนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นถนน4 เลนใหญ่ๆเลยนะคุณวิเชษฐ์
ครับ
แล้วขนาดตอนนั้นที่กลับออกมาเนี่ยสักประมาณเกือบ3 ทุ่มนะ
อืม
มืดค่ะบอกเลยว่าเส้นที่อยู่ริมฟุตบาทฝั่งก่อนที่จะไปถึงสถานทูตจีนเนี่ยมืดอย่างไม่น่าเชื่อ
อ่า ครับ อืม
ปรากฏว่าเพราะไฟถนนเนี่ยมันมีตรงกลางเกาะกลางถนนคิดดูว่าถนนสองฝั่งมันคือรวมกันมันคือ8
เออ ครับ
เลนมันเป็นเส้นใหญ่มากนะรัชดาเนี่ย
อืมอืม
แล้วตรงกลางเนี่ยมีเกาะกลางถนนแล้วมันก็มีไฟสีออกแบบเหลืองๆส้มๆอ่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ทิ้งระยะห่างพอสมควรเส้นรัชดาที่แพรวๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่มีร้านอาหารมี
อืม ครับ อืม อืม
สถานบริการมีอะไรเงี้ยอันนั้นนะริมฟุตบาทเขาจะไฟสว่างหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบที่แบบมันเว้นช่วงอ่ะจากห้างแล้วมันก็จะมีช่วงแบบเป็นถนนผ่านมาแล้วก็ก่อนมาถึงสถานทูตจีนบอกเลยว่ามืด
อืม อืมไฟสว่างครับ อืม อืม อืม
มืดจริงๆมืดจริงๆอันนี้
อืม ก็เป็นทำเลที่เหมาะทำเลที่เหมาะการตั้งด่านเนี่ยมืดๆนะ
เข้าใจได้เลย กับการตั้งด่านถูกมันมืด
มันมืด
จริงๆแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็นึกถึงความคึกคักของรัชดาแล้วก็กำลังนึกว่าถ้าไม่มีอันอยู่ชิงออกมาโพสต์ IG ไม่มีสกายไม่มีชูวิทย์เนี่ย
เออ ครับ อืม ครับ
คงจะเป็นล่ำเป็นสันนะเป็นพื้นที่ทำเลทองในการทำกินอีกเยอะเลยนะถ้าคุณชูวิทย์บอกว่าการตั้งด่านต้องทำเงินขนาดนี้ดิฉันไปเห็นอะไร
อืม อืมอืม อืม
มีร้านอาหารที่บอกว่าเป็นภาษาจีนรับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยใหญ่ๆเบิ้งเบิ้ง
อืมอืม
ประดับไฟแพรวพราวเลยไฟแดงเป็นนีออนแดงๆใหญ่ๆเบิ้งเบิ้งเลยนะริมถนนที่แต่ก่อนเราเห็นเป็นพวกร้านนวดสถานบันเทิงคาราโอเกะ
อืม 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 อืม
VIP เนี่ยตอนนี้เขาปรับนะคุณวิเชษฐ์
อืม อืม
ปรับแนวใหม่เพราะอันนั้นอาจจะโดนกวนเยอะปรับเป็นร้านอาหารภัตตาคารบางที่เนี่ยดิฉันอ่านชื่อเลยหม้อไฟเกาเก๋าเกาเก๋าอะไรเนี่ยสักอย่างเกาเก๋าเลยอะไรเนี่ยนะ
อืม เออ อืม
เพราะว่ามันมองไปขณะที่ขับรถเพราะมันใหญ่เตะตาแล้วก็บอกว่าหม้อไฟ24ชั่วโมง
อ่า
คุณวิเชษฐ์น่าจะเป็นประเทศเดียวค่ะที่ได้มากินหม้อไฟเนี่ย
อืม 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 เออ
24ชั่วโมงมีอยู่ที่รัชดาเขียนเป็นภาษาจีน
อ่า เออ
หมาล่าหอมสดชื่นแล้วก็มีร้านที่ใช้ชื่อมณฑลมาเลยนะมีร้านอะไรไม่รู้ใช้ชื่อว่าฉงชิ่ง
เออ อืม
ถึงตู้โอ้โหนี่เอาเป็นว่าช่วงขนาดที่อรวรรณขับรถกลับบ้านแล้วมองไวๆ
อ่า ใช่ ก็คนจีนทั้งนั้นแหละ เออ
เนี่ยนะยังพราวขนาดนี้นี่ถ้าไม่มีอันอยู่จริงนะมาโพสต์ IG ไม่มีสกายนะไม่มีอะไรเลยแล้วคืนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่แบบจ่ายให้จบนะ
อืม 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 อืม
โอ้คุณเชษทำเลทองมากๆนะคะอันนี้คือกลายเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของปัญหาการบังคับใช้กฎหมายใช่ไหม
ครับ เออ อืมใช่
ที่มองไม่เห็นการขายแต่มองเห็นการครอบครองการสูบจะสูบหรือไม่สูบก็ไม่รู้แต่ตำรวจเองก็ถูกขุดเหมือนกันนะว่ามีคนเอาภาพมาลงในโซเชียลใช่ไหมว่าเอ้าแล้วที่เห็นตำรวจในเครื่องแบบในมือถือบุหรี่ไฟฟ้าอีกคนนึงเหมือนสูบเนี่ยมันแปลว่าอะไรไอ้เรื่องนี้มันทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาแต่ก่อนจะไปประเด็นที่คุณหมอประกิตวาทีสาธกกิจ
อืม เออ อืม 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 ครับ อืม อืมอืม
ซึ่งท่านให้ทางออกเรื่องนี้มานะคะ
อืมอืม
ไปดูกันก่อนว่าสกายถูกตำรวจสอบแล้วตำรวจว่าไงนี่ก็ยังไม่น่าจะ
ครับ
คาดหวังอะไรว่าเรื่องนี้แบบคุณสกายแกจะรอดตัวไปแบบที่คุณชูวิทย์พยายามการันตีนะว่าให้เป็นพยานต้องการเขาให้เป็นพยานสิเขาไม่ได้เต็มใจมาจ่ายเรียกสินบนนะเขาเหมือนถูกแบบหน่วงแบบถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เขาต้องจ่ายอ่ะ
อืม ครับ อืม
ทางรองผู้บัญชาการสตม.แล้วก็เป็นโฆษกอยู่ด้วยคือพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองเมื่อวานนี้มาพร้อมคณะมาสอบคุณสกายต่อเลยหลังจากเสร็จสรรพแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะก็บอกว่าสกายให้ข้อมูลในฐานะพยานถือว่าเป็นประโยชน์กับการสอบสวนบันทึกถ้อยคำไว้หมด
ครับ
แล้วเรื่องการชี้ตัวเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ามีตำรวจกี่นายแล้วก็เป็นตำรวจชุดเดียวกันกับที่มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการของตำรวจนครบาล1หรือไม่ก็ต้องตรวจสอบ
อืม ครับ
สิ่งที่คุณสกายให้ข้อมูลกับพยานหลักฐานที่ตำรวจมีจึงจะสามารถแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์กับตำรวจที่เกี่ยวข้องได้นี่ขนาดเจ้าตัวเขาเล่ากันเป็นฉากฉากฉากขนาดนี้นะคุณพิเชษแถมชี้อีกต่างหากว่าใครหน้าตารูปพรรณสันฐานเป็นไงตำรวจบอกว่า
อืม เนี่ย อ่า อืม
เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะถึงจะแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์
อืมใช่ อ๋อ
กับตำรวจที่เกี่ยวข้องได้ขอเวลาอีก 1-2 วันค่ะส่วนที่บอกมีชายไม่สวมเครื่องแบบไปเกี่ยวข้องเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเป็นตำรวจเนี่ยหรือเปล่าอยู่ในสังกัดใดก็เดี๋ยวขอระหว่างพิสูจน์ทราบก่อนละกันส่วนสกายจะโดนไหมคือจะสังเกตได้ระหว่างที่สกายตอบคำถามนักข่าวเนี่ยอาจจะมีนักข่าวพยายามจะล็อกเป้าให้
อืม อืม เออ อืมอืม อืมอืม
เล่าละเอียดละเอียดถึงนาทีที่ตัดสินใจเอาเงิน
อืม อืม
27,000 ให้ตำรวจอะว่าอะไรทำให้เขาจ่ายเนี่ยนะคะ
เออ อืม เออ
จนคุณชูวิทย์ต้องมาปรามบอกว่าอย่าไปถามแบบนั้นเลยคุณจะทำให้เหมือนสกายเนี่ยเป็นคนแบบไปจ่ายสินบนเพื่อแบบให้พ้นผิดใช่ไหม
อืม เออติดสินบนติดสินบนเจ้าพนักงานอืม
จะกลายเป็นคนติดสินบนเนี่ยใช่ไหมทั้งที่มันเป็นการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยนะคะ
อืม เออเออ
อันนี้เนี่ยชีวิตมันจะต่างกันเลยนะคุณวิเชษฐ์ท่านผู้ฟังอันนี้คุณทางโฆษกตำรวจบอกว่าการจะพิจารณาดำเนินคดีกับสกายในข้อหาจ่ายสินบนหรือไม่ต้องให้คณะกรรมการสอบสวนพิจารณาจากคำให้การของสกายในการถูกเรียกรับดังกล่าวว่านะเป็นการให้โดยสมัครใจ
ครับ อืม อืม
หรือขู่บังคับ
อ๋อ เออเออ
ไอ้คนไทยเนี่ยที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยฟังกันทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองฟังว่าถูกบังคับแต่ตำรวจขอเอ๊ะไว้ก่อนสมัครใจหรือเปล่า
เออ อืม อืม อืม
สมัครใจหรือเปล่าไหมแต่ตำรวจก็เห็นกระเป๋าแล้วใช่ไหม
อืม
คงเห็นกระเป๋าเขาแล้วพกเงินมาตุงๆอ่ะนะคะ
อ่า อืมอืม
เรท 8,000 3 อันแล้วก็เรทไม่พกพาสปอร์ตมันถึงเกิดขึ้นมาได้นะคะแต่ตำรวจเขาก็ต้องขออย่างนี้เขาบอก
อืม อืมอืม
เขาต้องดูก่อนว่าเป็นการให้โดยสมัครใจหรือขู่บังคับต้องพิจารณาคำให้การนี้อย่างชัดเจนเพราะมีผลต่อสถานะของสกายว่าจะเป็นพยานหรือเป็นฐานะอื่นค่ะ
อ่า อืม อ๋อ อ่า
สกายเป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้เพราะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่สื่อสารกับตำรวจโดยตรงเป็นเจ้าของเงิน 27,000 ที่ตำรวจเรียกไปแล้วก็ยังเป็นคนเดียวในกลุ่มที่สื่อสารฟังและพูดภาษาไทยได้โอ้โหนี่กลายเป็นการกักไว้นะเดี๋ยวต้องดูก่อน
ฐานะอื่น เออ อืม อ๋อ เออ
ว่าจะเป็นพยานหรืออยู่ในฐานะอื่นนะ
หรือฐานะอื่นอืม เออฐานะอื่นก็คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากว่าเป็นผู้ที่เป็นติดสินบนเจ้าพนักงานเป็นผู้ต้องหา
ผู้ ให้สมบู ให้ ใช่จะกลายเป็นถูกตั้งข้อหาได้ใช่ไหมโอ้โหแต่คุณชูวิทย์เนี่ยกำลังการันตีเรื่องนี้สุดๆเลยนะแบบว่าให้กำลังใจกันนะคะแล้วก็
ก็เป็นผู้ต้องหาไง เออ เออ ครับ อืมอืมอืม
ไม่แน่ใจว่าสกายอยู่เที่ยวเมืองไทยต่อหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
เออ เออ
เสร็จสรรพเนี่ยตอนค่ำเนี่ยอันอยู่ชิงเขามีการคุยวิดีโอคอลกับคุณชูวิทย์มานะขอบคุณคุณชูวิทย์ใหญ่เลยเปรียบเสมือนคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นพี่ชายคนใหม่ในเมืองไทยเลยนะคงจะได้แบบ
อืมอืม ใช่ เออเออเออ อืม
ได้เจอกันแล้วก็จะได้มาเจอกันที่เมืองไทยเห็นนัดหมายกันแล้วนะว่า
อืม เออเออ
ชวนกันมาเที่ยวสงกรานต์กันอยู่นะคุณวิเชษฐ์จะมาสงกรานต์ที่เมืองไทยอีกรอบนะสงสัยไปเที่ยวเชียงใหม่ก็แล้วกันนะคะแถวห้วยขวางเว้นไว้ก่อนนะคะแต่ทีนี้น่าสนใจตรงที่ประเด็นบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละคุณวิเชษฐ์นะคะคุณหมอประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะบอกว่าสตช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะเรื่องที่มีข่าวตำรวจไปจับนักท่องเที่ยวแล้วก็ไถเงินเขาเนี่ยนะคะจะเต็มใจไม่เต็มใจอย่างที่ท่านบอกนั่นแหละนะคะแต่มันทำให้ภาพพจน์ตำรวจและประเทศไทยเสียหายไม่ตอบโจทย์เจตนารมณ์รัฐบาลไงที่ออกกฎหมายห้ามนำเข้าห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าเพราะต้องการคุ้มครองสุขภาพคนไทยโดยเฉพาะเด็กและวัยรุ่น
เออ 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 อืมอืม ครับ อืม อ่า ครับ อืมอืม ครับ อืม
ท่านอาจารย์หมอประกิตบอกเลยบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมอย่างเร่งด่วนเลยกำหนดแนวทางที่ชัดเจนในการบังคับใช้กฎหมายสิในเรื่องของการห้ามนำเข้าห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้า
อืม อืม เออเออ
ให้มีแนวทางที่เหมาะสมประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเขาได้ทราบก่อนคือเขาบอกว่าเขาไม่ทราบเข้ามาก็เห็นขายกันไงเขาก็ซื้อกันไง
ครับ อืม ใช่ใช่
เขาจะรู้เหรอมันผิดนะกัญชาคุณยังถูกกฎหมายแล้วอ่ะนะคะบอกอันเนี้ย
เออ อืมอืม เออ เออ
เพื่อแก้ไขภาพลักษณ์ของไทยที่เสียหายและลดความรุนแรงของการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนค่ะคุณหมอประกิตเนี่ยขอให้แยกแยะในทางปฏิบัติอย่างนี้ด้วยนะคะหนึ่งต้องดูก่อนว่า
อืมอืม อืม ครับ อืม
กรณีการครอบครองเพื่อสูบเองเพียง 1-2 ชิ้น
อืม
แม้มีความผิดทางกฎหมายห้ามนำเข้าของกระทรวงพาณิชย์และกฎหมายของศุลกากรแต่ตำรวจไม่ควรไปเอาผิดในขณะที่เขามาท่องเที่ยวในไทยเพียงไม่กี่วันอันนี้น่าสนใจนะมีอันสองอันเขามาไม่กี่วันนะแถมยังมาซื้อที่เมืองไทยอีกต่างหากตำรวจไม่ควรไปเอาผิดนะ
อืม เออ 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 อืม เออ อืม
อันนี้คือใช้หลักรัฐศาสตร์ถูกไหมคุณวิเชษฐ์
อืม ครับ
2กรณีที่ครอบครองจำนวนมากเกินกว่าจะใช้เองอันนี้เพื่อขายไงตำรวจอันนี้ทำได้เลย
อืม อืม
ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลยแต่ก็ไม่ใช่ไปข่มขู่ขูดรีดเขานะคะอาจารย์หมอประกิตบอกตอนนี้ก็มีคนร้องเรียนว่าพบเห็นร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างโจ่งแจ้ง
อืม อืม เออ
ในท้องที่ต่างๆแทบทุกวันทั้งในกทมและต่างจังหวัด
เออ อืม
ซึ่งมันก็เป็นที่ผิดกฎหมายนะซึ่งตำรวจก็จับกุมได้เลยนี่มันจะได้ลดการเข้าถึงน่าสนใจนะคะเขาพกมาชิ้น2ชิ้นแล้วแถมมาซื้อที่เมืองไทย
อืม อืม เออ อืมอืม
ไปเตือนเขาได้ไหมไปบอกเขาได้ไหมแล้วหน่วยงานก็ประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวก่อนมาเมืองไทย
เออเออ เนี่ย อืม
จะได้ไม่เกิดช่องว่างให้รีดไถกันอย่างนี้ไง
เออ คืออย่างนี้ก่อนผมขยายความจากที่อาจารย์ประกิตพูดหน่อยนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมท่านฟังได้เห็นภาพ อันแรกเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือกระทรวงพาณิชย์เพราะว่ามีการออกประกาศกระทรวงพาณิชย์กำหนดให้บารากูและบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามนะห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรอันนี้ชัดเจนนะกระทรวงพาณิชย์มีประกาศ